ก็สำหรับวันนี้เราจะมาดูอาวุธที่ไทยผลิตขึ้นมาได้กันทุกรายการไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือ ศักยภาพฝีมือคนไทยเครื่องไม้เครื่องมือที่มีการดีลจากต่างประเทศบ้านเราจะเลือกใช้ของอะไรกันบ้างและความทันสมัยเกรดการพัฒนางานจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 5 อาวุธที่ไทยผลิตขึ้นมาด้วยตนเองปี 2023
I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with that.
1 เริ่มกันที่ยักษ์ใหญ่ของเราไปกันก่อนเลยนั่นก็คือเครื่องบินของกองทัพอากาศแบบที่ 6 โดยนี่วันที่มีการประกาศโครงการวันแรกๆถือว่าเป็นก้าวสำคัญของบ้านเราเลยนะที่ไทยเราในยุคนี้มีการผลิตเครื่องบินขึ้นมาใช้ได้เหมือนกันแม้จะเป็นศักยภาพที่มีไว้สำหรับการฝึกนักบินทั่วไปก็ตามและเป็นเครื่องยนต์แบบใบพัดเดียวโดยมันเป็นเครื่องบินลำเล็กๆนะครับผมหนักเพียงแค่ 1.3 ตันมีความกว้างของปีกเนี่ย 8.3 เมตรและทำความเร็วได้สูงสุดเพียงแค่ 430 กิโลเมตรอันมีพิสัยการบินสูงสุด 1,100 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ครั้งศักยภาพก็ถือว่าดูดีสำหรับเครื่องบินเล็กๆเนาะแต่ว่าศักยภาพนี้ขอบอกทุกคนก่อนว่านี่เป็นศักยภาพที่กองทัพอากาศได้ระบุไว้ตามป้ายโชว์เท่านั้นนะครับผมช่องทางสื่ออื่นๆเนี่ยจะให้ค่าศักยภาพไว้สูงกว่านี้ด้วยมันเป็นเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวสัญชาติอเมริกันอลิสัน 420 แรงม้าสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด 110 กิโลกรัมถือว่าน้อยมากๆเลยนะจำนวนนี้เนี่ยดีไม่ดีเนี่ย2คนยังนั่งแทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำแม้จะมี2ที่นั่งก็ตามมันเป็นเครื่องบินที่กองทัพอากาศพัฒนามาจากวิศวกรรมย้อนกลับของเครื่องบิน Marchetti SF 260 ซึ่งลำนี้ในอดีตก็เป็นเครื่องบินฝึกของประเทศอิตาลีที่ผลิตส่งออกไปขายเยอะมากๆแล้วมีประเทศผู้ใช้เกือบ 40 ประเทศกันเลยทีเดียวศักยภาพดูดีและเป็นเครื่องบินที่ไม่ได้แพงและไทยเราเองก็ติดอกติดใจใช้งานมาโดยตลอดโดยโครงสร้างของเครื่องบินส่วนใหญ่การออกแบบแบบเฟรมระบบเก็บช่องรายการการบินอเวียนิกระบบเก็บเชื้อเพลิงการปรับฐานไฟฟ้าอะไรต่างๆรายงานระบุว่าทีมวิศวกรไทยออกแบบเองแบบยกลำแต่แน่นอนในเรื่องของเทคโนโลยีก็ต้องนำเข้าอยู่แล้วนะครับผมโดยแผนตามที่กองทัพอากาศได้วางไว้เขาระบุไว้ว่าต้องการจะจัดหาเครื่องบินประเภทนี้เข้ามาประจำการมากถึง 25 ลำโดยจะใช้เวลาตามโครงการอยู่จำนวน 6 ปีแบ่งเป็น 3 เฟสทั้งหมดจะใช้เงินลงทุนสูงกว่า 3,400 ล้านบาทแต่ก็มีข่าวมาถึงเวลาปัจจุบันนี้เพียงแค่เฟสแรกเท่านั้นนะครับผมตอนปี 2014 ที่โครงการเริ่มดำเนินการและมาจบที่ปี 2017 กับจำนวน 3 ลำแรกที่เข้าประจำการในกองทัพแล้วเรื่องก็เงียบไปเลยต่อแต่นั้นคาดว่าเฟส 2 โครงการน่าจะไม่ได้รับการอนุมัตินะ อันดับที่ 2 เอาเป็นระบบยิงจรวด Push D11A ตามที่กองทัพบ้านเราพัฒนาขึ้นมา มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ผมเห็นกันหลักๆก็มี 4 เวอร์ชันแล้ว แต่หากดูความทันสมัยการปรับใช้งานก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะ จากความร่วมมือกับประเทศอิสราเอล และก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาในยุคนี้เหมือนผีเข้าผีออกเหมือนกัน จากในอดีตเนี่ยที่แทบจะไม่ได้สนใจระบบจรวดมีเพียงแค่ในตัวการติดตั้งในรถหุ้มเกราะจากจีนคันเก่าๆเท่านั้น แต่มาในยุคนี้กลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ มีเวอร์ชันการพัฒนาระบบยิงจรวดต่อยอดเต็มไปหมดทั้งจากจีนและอิสราเอล โดยระบบ Push ของไทยเริ่มการพัฒนาหมาดๆมาในปี 2022 โชว์จุดเด่นเทคโนโลยีของจรวดที่ยิงได้มากกว่าหลากหลายขนาด มันจะถูกใช้เป็นจรวดโจมตีทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยบ้านเราเลย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินค่ายทหารหรือสถานที่สำคัญราชการของฝ่ายศัตรูตัวนี้ จะถูกส่งไปกำจัดแน่นอนหากกองทัพไทยบ้านเราพัฒนาสำเร็จ โดยมันสามารถยิงจรวดได้หลากหลายขนาดมากๆถึง 4 รายการ ทั้งขนาด 370 มิลลิเมตร 300 มิลลิเมตร 270 มิลลิเมตร และเล็กที่สุดคือ 122 มิลลิเมตร เพราะท่อยิงของระบบยิงจรวดคันนี้นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน โดยมีระยะการยิงโจมตีเริ่มต้นไปตั้งแต่ 40 กิโลเมตร และตัวจรวดเวอร์ชันที่ร้ายแรงที่สุดขนาด 370 มิลลิเมตร สามารถยิงออกไปได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร มีค่าของการพลาดเป้าไม่เกิน 10 เมตร ถือว่าดูดีเลยนะสำหรับระยะทาง และค่าของการพลาดเป้า อันมีชื่อตัวจรวดว่า Predator Hawk สำหรับจรวดที่ร้ายแรงที่สุด และด้วยความที่ปัจจุบันโครงการอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาทดลอง ยังไม่ได้สร้างแบบเป็นชิ้นเป็นอัน 100% ทำให้ข้อมูลที่ออกมามีเพียงเท่านี้นะ อันดับที่ 3 รถหุ้มเกราะ First Win ได้เลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งรถหุ้มเกราะที่มาแรงมากๆในยุคนี้เลยก็ว่าได้ในช่วงแรกๆตอนที่เปิดตัว 10 ปีก่อนหน้านี้คิดว่าน่าจะไม่เกิดแล้วสำหรับรถหุ้มเกราะฝีมือคนไทยเพราะทิ้งช่วงระยะเวลาไปนานมากๆจนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีมานี้ในการขายให้กับกองทัพไทยภายในประเทศปรากฏว่านี่ก็จะมียอดขายภายในรวมกันเกือบจะ300 คันอยู่แล้วตามโครงการที่ทั้งกองทัพบกไทยบ้านเราสั่งซื้อไปจำนวนประมาณ100 คันและคิดว่าจะทยอยซื้อเพิ่มขึ้นทุกปีมีการซื้อในกรมตำรวจตระเวนชายแดน 46 คัน หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ไม่ระบุจำนวน และยังประสบความสำเร็จอย่างมากๆในการส่งออกสู่ต่างประเทศ First Win ก็ทำยอดการผลิตทะลุกว่า 200 คัน ถือว่าได้รับความเชื่อใจไม่ใช่แค่เฉพาะภายในประเทศเท่านั้น ต่างประเทศก็ทำได้ไม่เลวเลย โดยราคา First Win ต่อคันเริ่มต้นเฉพาะตัวรถนะครับผมไปตั้งแต่ 18 ล้านถึง 20 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่น ภายในห้องโดยสารสามารถรองรับกำลังพลได้สูงสุด 10 คน และเชื่อว่าแม้จะไม่ได้มีการระบุความหนาของตัวเกราะมา แต่ชัยเสรีบริษัทผู้ผลิตเน้นมาตลอดเลยคือเรื่องของชุดป้องกันทุ่นระเบิดฝังดิน นี่น่าจะเป็นจุดเด่นของเขาและสามารถป้องกันกระสุนปืนขนาดไม่เกิน 15 มิลลิเมตรระดับกลางๆได้ ส่วนตัวของอาวุธป้องกันก็ขึ้นอยู่กับประเทศผู้ใช้ว่าจะเลือกติดตั้งอาวุธปืนตัวไหนนะครับผมเท่าที่รายงานใส่ได้ขนาดใหญ่สุดคือ 12.7 มิลลิเมตรและเวอร์ชันตัวใหม่ๆยังมีการปรับปรุงติดออปชั่น Water Jet ทุ่นลอยน้ำข้างตัวรถเพื่อเพิ่มความสามารถในการขับเคลื่อนในน้ำได้อีกด้วย แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าลงน้ำลึกๆได้อะไรขนาดนั้นนะ 4 โดรน U1 Sky Scout ต้องบอกก่อนว่านี่อันที่จริงแล้วบ้านเราเนี่ยก็มีการพัฒนา UAV โจมตีมาหลายลำเหมือนกัน โดยการดึงเทคโนโลยีทั้งจากอิสราเอลและจีนเข้ามาปรับปรุง แต่แล้วในที่สุดบ้านเราก็ไม่ได้มีการอนุมัติจัดหาเวอร์ชั่นโจมตีจริงๆเลยแม้แต่ลำเดียวณเวลานี้ ส่วนมากจะเป็นแค่รุ่นของการทดลองมาหลอกให้อยาก แล้วก็จากไปส่วนมากจะเข้าประจำการในตัวของ UAV สอดแนมซะมากกว่า ที่บ้านเราก็พัฒนากันมาเกือบ 20 เวอร์ชันแล้ว โดยโดรน Sky Scout ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เริ่มต้นโครงการมาได้ดีอย่างมากๆ กองทัพอากาศได้สั่งซื้อโดรนสอดแนมตอนปี 2017 ไปแล้วมากกว่า 17 ลำในวงเงินกว่า 580 ล้านบาท แต่ก็ได้เท่านั้นจริงๆในรุ่นการพัฒนาที่จะมีการติดอาวุธมาให้กลับไม่มีการซื้อหายเงียบไปซะอย่างนั้นในปี 2021 ซึ่งจริงๆแล้วหากมันได้เข้ามาเฉิดฉายเชื่อว่ามันจะมีศักยภาพในการออกปฏิบัติการภารกิจได้นานกว่า 8 ชั่วโมง มีออปชันของการเชื่อมต่อสัญญาณวิดีโอ downlink เห็นภาพแบบเรียลไทม์มองภาพในเวลากลางคืนได้เหมือนกับโดรนทั่วไป ส่วนเรื่องของอาวุธก่อนหน้านี้ก็มีการติดขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ Freefel LMM ของประเทศอังกฤษมาให้ ซึ่งมีน้ำหนักสูงสุด 6 กิโลกรัมเป็นหัวรบแบบกระจายตัว ใช้ได้ทั้งการโจมตีกับยานพาหนะเรือ หรือกำลังคนกับระยะการโจมตี 4 กิโลเมตร แล้วก็มีลุ้นโดรนอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแอตติสตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน และมีขนาดใหญ่กว่าด้วยติดอาวุธได้ผลิตในไทย อันดับที่ 5 ทุ่นระเบิด MI9 หรือทั้งรุ่นดั้งเดิม MI11 นี่ก็เป็นรุ่นระเบิดใต้น้ำที่บ้านเราออกมาเคมนักเคมหนาว่าเป็นทุ่นระเบิดล่องหน กองทัพไทยมีการเคลือบสารไฟเบอร์โค้ด11 ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยลดการตรวจจับด้วยโซน่าได้ดีอย่างมากๆถึง 50% มันจะดูดซับคลื่นพลังงานของเรดาร์เข้ามาจนแทบจะไม่เหลือคลื่นสะท้อนกลับไปยังเรดาร์ค้นหาฝ่ายศัตรู โดยการทำงานของมันก็ทั่วไปจะทำงานเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามากระทบกับเสาสัญญาณ และจะจุดชนวนระเบิดโดยอัตโนมัติทันที โดยจากคำสัมภาษณ์เมื่อในอดีตของกรมทหารเรือผู้ผลิต เขาระบุว่าปกติแล้วกองทัพไทยจะมีการนำเข้าทุ่นระเบิดจากต่างประเทศสูงถึงลูกละ 1 ล้านบาท แต่หากทุ่นระเบิด MI ดังกล่าวผลิตจนเสร็จสิ้น และนำออกมาใช้งานได้จริง มันจะมีราคาต้นทุนการผลิตอยู่เพียงแค่ลูกละ 70,000 บาทเท่านั้นเองลดลงเยอะมากๆราวฟ้ากับเหว มันมีขนาดของหัวรบระเบิดเทียบเท่ากับ TNT ไล่ไปตั้งแต่ 50 กิโลกรัมถึง 100 กิโลกรัม ซึ่งแน่นอนแรงระเบิดขนาดนี้ สามารถปราบเรือดำน้ำได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ พลังงานนิวเคลียร์ดีเซลอะไรก็ตาม และวัสดุทุกอย่าง 100% ล้วนแล้วแต่หาได้ภายในประเทศทั้งสิ้น และนี่คือ 5 อันดับที่ไทยเราสามารถผลิตขึ้นมาใช้งานได้เองณเวลานี้นะครับผม อันที่จริงแล้วเนี่ยก็ยังขาดพวกอาวุธปืนกลปืนครกหรือบรรดาเรือรบอีกนะ ที่ไม่ถูกจัดอันดับเข้ามาด้วยซึ่งบ้านเราศักยภาพ ก็ตามที่บอกว่าเป็นกองทัพที่สามารถพึ่งพาตนเองได้แล้ว บางสิ่งสามารถสร้างขึ้นมาได้ บางสิ่งสามารถซ่อมเองได้ แต่ส่วนมากก็ยังต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศอยู่ดี ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นพัฒนาเป็นของตนเองก็แล้วกันนะ เอาง่ายๆ ส่วนตัวผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ